ศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมา ภูมุตำแหลกพิมายบุรีอพาร์ตเมนต์ เขาโรงพยาบาลพิมายครับ แถวนี้จะมีอ่าร้านเป็ดย่างอร่อยนะ เป็นแบบสไตล์เป็ดย่างหนังกรอบ โอ้มีคนมาขึ้นรถเหมือนกันนะคงไปต่อ เข้าเมืองครับ ก็อยู่บนรถ โคราชพิมายชุมพวง ศาลากันตรงนี้เขาก็ทำเป็นแบบ สไตล์ แบบศิลปะแบบปราสาทหินนะ นี่ครับทิวไผ่เป็ดย่างเนี่ยร้านนี้ดังเอ้านี่เขา ปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ย
ไปไหน
โอ้เหมือนกับรื้อทำใหม่ป่ะ รื้อปรับปรุงใหม่นะครับ
เราหนัก
นี่ถ่ายเดือนเอ่อ
เพิ่งที่ไปนั่งนั่นอยู่
เดือนสิง สิงหาคมสองห้าหกสามครับ
ถ่ายนั่นเนี่ย ต้มหนัก เดี๋ยว ถาม ได้ ไปหาได้สามทางคุณนี้ อะไรนะ
แม็กหมูกระทะต่อโต้งเตี๋ยวเป็ดนะฮะ ร้านมุมอร่อย สี่แยกไซงามมังกี้ไทยซีฟู้ด อันนี้ปั๊ม ปั๊มแจกปั๊มล้างครับ มูลริเวอร์รีสอร์ทเข้าซอยร้อยเมตร นี่ครับเริ่มแม่น้ำมูลนะ นี่ครับแม่น้ำมูล เริ่มที่พิมายครับแต่ตรงนี้เนี่ย ยังดูไม่ค่อยมีอะไร พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพิมาย ตัวอุทยานประวัติศาสตร์หรือตัวปราสาทหินพิมายจะอยู่ คนละที่กับพิพิธภัณฑ์นะ เพราะตัวปราสาทเนี่ยจะอยู่กลางเมืองเลย อืม ก็อยู่บนรถใหญ่แบบนี้ก็ พิพิธภัณฑ์เปิด เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นทุกวัน อยู่บนรถใหญ่แบบนี้ก็ดีอย่างครับตรงที่ จะเห็นวิวสูงมากกว่านั่งรถเก๋งหน้า บางคนนั่งรถเก๋งมาแล้วจะแบบ เฮ้ยทำไมวิวแบบนี้ไม่เห็นไม่คุ้นตาก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้ครับอยู่สูงกว่า อ่าก็ถ่ายไว้ให้สำหรับคนที่ ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วนะครับเคยอยู่พิมาย อ่าก็เหมือนหลายๆที่ในเมืองไทยก็มี หลายท่านบอกว่าให้ถ่ายมาด้วย เพราะว่า อาจจะ เคยอยู่ มาก่อนนะครับเคยมาทำงาน อ่ามาได้ แฟนที่นี่อะไรเงี้ยครับหรือว่ามาเกณฑ์ทหาร มาบวชก็มีนะฮะมีหลายอย่าง บางคนไม่ได้กลับมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว นี่บ้านไม้เก่า ห้องแถวไม้เก่า ถนนอัสดางนะครับ ร้านหนิงดอกไม้ เต็มบุญการค้าขาหมูพิมาย อันนี้ถนนอะไร ถนนวรรณปราง ไอด้า นี่หอนาฬิกาครับ ธนาคารกรุงเทพ โอ้ มีตลาด โอ้ ตลาดใหญ่ถึงนู่นเลย ไนท์บาซ่า ผมถามเขาบอกเข้าทั้งบขสใหม่บขสเก่านะ เดี๋ยวผมจะไปลงบขสใหม่ คนลงเยอะเลยครับ ตลาดใหญ่มาก ตลาดนี้ก็มีทุกวันไหม ไม่แน่ใจนะครับ เอ๊ะ นี่มีการแสดงอะไรของสำนักการสังคีต โอ้ ของกินน่าจะเยอะนะ ตุ๊กผัดหมี่พิมาย ตีน้ำเต้าหู้ โจ๊กหมูทรงเครื่อง นี่มีสิ่งก่อสร้างบางอย่างอยู่ข้างบน ข้าวมันไก่เจ๊เต่า
แค่ของเด้อของอยู่บ้าน มาครับของ
ร้านขายยาประยาประชาเวชภัณฑ์ ประชาไทยปั๊มน้ำเครื่องมือช่าง ร้านตุ๊กตาอาภรณ์
รับของของ
ทวีทรัพย์เงินด่วน
แล้ว ขอหนูขอหนูขอหน้า
ชอทีเอ็มง่ายกว่าขอเงินเมีย
แค่เด้อแล้วบอกมันก็ เปลี่ยน
ถนนหฤทัย รม นี่น่าจะเข้ามาตรงบขสเก่าครับ วัดใหม่ประตูชัย แล้วมีรถกรมศิลป์มาหลายคัน อ๋อนี่จุดขึ้นลงรถในคนมาขึ้นลงรถเยอะ ตอนเย็นนี้ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ แถวนี้น่าจะเป็นบขสเก่าพิมายนะครับ แต่ผมไปลงบขสใหม่ นี่เขาขนของขนอะไร จริงลงบขสเก่าเลยนี่น่าจะสะดวกกว่านะครับ แต่ว่า ไหนๆรีวิวแล้วเนี่ยก็ต้อง ไปให้ถึงที่ครับ นี่มีป้ายโรงแรมด้วยจางๆอยู่ด้านบน ตึกแถว พิมายโฮเทลครับ อ๋อยังเปิดอยู่นะ เห็นป้ายราคาเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบน่าจะเป็นห้องพัดลม โอ้โรงหนังครับนี่ สีผ่องซีนีเพล็กครับถนนสุริยาอัสดง โรงเรียนพิมายวิทยา อันนี้จะข้ามแม่น้ำแล้วก็ไปบขสใหม่ พิมายวิทยาก็เป็นการ โรงเรียนใหญ่ แม่น้ำจักราชครับลำจักราช โอ้นี่ลำน้ำกว้าง ก็เป็นเมืองชุมทางน้ำมาแต่โบราณ โลตัสครับ ก็เลี้ยวเข้าบขสใหม่
แม่มารับอยู่ ตอน ห้าโมงแลง มารับโคโคกตอง
มีแก้วมังกรมันเทศเผือกขาย
เนี่ย อ่า เนี่ย
มี อี จี วี ด้วยนะที่นี่
เอาบอก มารับเนี่ยโคกตอง โคกตองเนี่ย ห้าโมงแลง บ่ตอน มา มีมาอยู่เด้ มีมามา ห้าโมงพุ่นล่ะ ตอนนี้นะสวัสดี
เนี่ยดูจากแผนที่บขสอยู่แถวนี้ครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวเข้าไปครับ ไม่เห็นมีป้ายบอกนะ เป็นตลาดด้วยนะ นี่ย้ายออกมาอยู่โซนนอกเมือง อ๋อนี่ครับบขสใหม่ ดูวังเวงไม่ค่อยมีรถมีอะไรเท่าไหร่ ถึงแล้วครับบขสใหม่ คิวมอเตอร์ไซค์นะครับนู่นมีสองแถว นะครับไปเข้า ตลาดโรงพยาบาลนะฮะแต่ไม่รู้ออกไปเมื่อไหร่เดี๋ยวผม จะไปมอเตอร์ไซค์เนี่ยแต่ว่าเขาจะวิ่งไปตรงนู้นนะฮะ ไปส่งของก่อนเดี๋ยวกลับมารับมีป้ายรถไปหลายที่นะครับแต่ไม่รู้ยังวิ่งอยู่หรือเปล่า รัตนลีรัตนบุรีอุบลพิมายประสุข แต่หลายเส้นหลายเส้นทางก็คงไม่ได้วิ่งแล้ว นะฮะ มอเตอร์ไซค์เข้าเมืองยี่สิบบาท เดี๋ยวนี้บขสมีรถไปไหนบ้างเนี่ย
บขส มีแต่สายของพิมาย
ไปที่อื่นไม่มีแล้วเนาะ
ถ้าจะไปที่อื่นมันมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยวิ่ง
อ๋อ
ไปวงวนมันก็ไม่ค่อยจอด แต่ของกรุงเทพมันก็
ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ตามถึงโคราช สายไปโคราช
อ๋อไปใช้โคราช
อ่าส่วนใหญ่มัน มีเป็นส่วนใหญ่
อ๋อตรงนี้เขาเรียกเมืองใหม่อะ
ทางใหม่ เมืองใหม่บขสใหม่ทางใหม่
ครับเมืองใหม่ ตลาดแค่ตรงไปขวาเข้าไปมา
เขาในเมืองก็ออกได้กันเข้าไปข้างในหนึ่งก็มีทางออกกันนะ เป็นพาราไดซ์
เสียงลมพัดจะเยอะครับต้านลม มีทางเข้าอำเภอกับทางเข้าสถานีตำรวจ มีเซเว่น สาวน้อยร้อยล้านกับร้านส้มตำ มีสะพานข้ามลำจักราช อันนี้มีโรงแรมอมาราธารา อามาธาราอามาธารา อันนี้ฝั่งตรงข้ามกับที่เรามาเมื่อกี้ นี่วิ่งย้อนเข้ามาในเมือง แสงเพชรเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรตรงนี้ ตอนนี้มีสระน้ำ ไม่รู้สระโบราณหรือเปล่า นี่เราตรงเข้ามาในเมืองครับ นี่ก็มีพิมายเรสซิเดนต์ ถนนอนันต์จินดา อนันทจินดา ถ่ายเดือนสิงหาคม สองห้าหกสามสองศูนย์สองศูนย์ นี่ปราสาทหินพิมาย ครับเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดนะ นี่ก็มีร้านค้าแถวนี้ก็มีที่พักเยอะนะ ก็ตลาดไนท์นี่มีทุกวันตลาดนี้ใช่ไหมที่มีทุกวัน อ่า
อยู่ศูนย์กลางของนาฬิกา
ต้องหอนาฬิกา
เส้นนี้ก็ออกไปโคราชได้
อ่า
ที่มันเข้ามาแล้ว
ใช่ใช่ อันนี้อะไรร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ด้านนู้นก็ปราสาทหินพิมายครับเมื่อกี้เราเข้าเมืองเนี่ย เข้ามาคนละด้านก็เลย
เขาก็อยู่นอก
ไม่ได้เห็น ระเบียงไม้
ผ่านมาพาราไดซ์
พิมายพาราไดซ์อ๋ออยู่ตรงนี้
มันอยู่ในกระซอกเนี้ยนี่มันมองเห็นง่าย
ครับ
นะมันเป็นโฮเทล
สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่พิมายนะครับตรงนี้ตลาดไนท์บาซ่าตรงหอนาฬิกาครับเดี๋ยวมาชมกันครับเขาบอกมีทุกวันเลยนะ สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่พิมายนะครับตรงนี้ตลาดไนท์บาซ่าตรงหอนาฬิกาครับเดี๋ยวมาชมกันครับเขาบอกมีทุกวันเลยนะ